ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็จะมาทำการ อัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้คนจะทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้ทุกคนก็คือแพ็คของ Club Selection ของ eFootball Championship เวอร์ชันสองคนหรือว่า Volume สองนี่นะครับ ก็ในส่วนของวันจันทร์ที่ผ่านมาคนได้มีในส่วนของ volume แรกหรือว่าเวอร์ชันแรกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ สิบหก นักเตะของ Club Selection eFootball Championship Volume หนึ่งนะทุกคนก็มีมาทั้งหมด สิบหก คนเลยด้วยกันนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยโจชัวคิมมิดครับทุกคน อุสมานเดเมเล่นะครับมาตินโอเดกาดเลรอยซาเน่ดาบิดเดเคอาร์นะครับ เอเดนเชโกทุกคนกาลูลูนะครับเดมาโครทุกคนมันชินี่คริสเตียนเอริกเซนนะครับบราฮิมดิอาสโวแลนกันทุกคนแล้วก็เป็นวินแบ็กฝั่งขวาของโมนาโกนะครับต่อมาเป็น เอ็น เค ที อาร์ เซอร์คิโอโรเบโตและก็เนเมนยามาติดทุกคนนี้คือแพ็คนักเตะของวันจันทร์ที่ผ่านมาผมก็สามารถเหมาได้ทุกคนเลยนะครับ ก็มีใครเหมากันบ้างหรือว่ามีใครเปิดได้นักเตะคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ และคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงแพ็คที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้หรือว่าแพ็คที่จะถูกเพิ่มเข้ามาแทนที่ของแพ็คนี้ในวันพรุ่งนี้เองนะครับก็เรียนคนเริ่มที่ในส่วนของไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็ volume แรกนะครับเป็นในส่วนของเลรอยซานี่กับโจโจคิมมิกนะทุกคนแล้วก็ volume ที่สองจะเป็นกอเรสกากับแซดกานาบีนั่นเองนะครับ ต่อมาของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างทุกคนรอบแรกนะครับเป็นดาบิดเดเคอาร์กับคริสเตียนเอริกเซนทุกคนแล้วก็รอบที่สองเป็นคาเซมิโร่กับลุคชอนะครับต่อมาสโมสรที่สามก็คือ เอ ซี มิลานนะครับรอบแรกเป็นส่วนของการลูลูกับบาฮิมดีอาร์ตนะครับ และก็รอบสองเป็นในส่วนของเรบิกกับทุกคนแล้วก็เบนนาเซอร์นั่นเองนะครับผมก็เป็นสองนักเตะของ เอ ซี มิลานที่จะเข้ามาในแพ็คของ volume ที่สองนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของอาร์เซนอลกันบ้างทุกคนรอบแรกเป็นในส่วนของมาร์ตินโอเดกากับ เอ็น เค เทียนะครับในส่วนของรอบที่สองวันพรุ่งนี้ก็คือเป็นในส่วนของกาเบรียลเชซุสกับซินเซนโกนั่นเองนะครับ ต่อมาทางฝั่งของโมนาโกกันบ้างคนรอบแรกเป็นในส่วนของกองหน้าตัวเป้าวิงแบ็กฝั่งขวานะครับผมแล้วก็รอบที่สองเป็นในส่วนของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ อย่างโฟฟาน่าและก็กองหน้าตัวเป้าอย่างเอมโบโลในผมสำหรับสองนักเตะของโมนาโกที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับต่อมาเป็นในส่วนของเอสโรมาทุกคนรอบแรกนะครับเป็นในส่วนของมันชินี่กับเนมายามาติดนะครับก็รอบที่สองในวันพรุ่งนี้จะเป็นในส่วนของเปเยกินี่กับเบลอตตินั่นทุกคนก็เป็นสองนักเตะของโรมาที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในแพ็ควันพรุ่งนี้นะครับปิดท้ายด้วยสโมสรของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะคนก็รอบแรกนะครับเป็นอุสมานเดมเบเล่กับเซอร์คิโอโรเบโตนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็คือเป็นจวนคุนเด้กับราฟินญาเองนะครับก็มาย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างที่เข้ามาในวันพรุ่งนี้หรือว่า สิบหก นักเตะของ volume สองมีใครกันบ้างนะครับ เริ่มที่ เอฟ ซี บาร์เซโลนาทุกคนเป็นในส่วนของจอนคุนเด้กับราฟินญานะครับ เอ เอส โรม่าเป็นในส่วนของเปยากินี่กับเบลลติครับทุกคน ต่อมาทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนำทัพโดยคาเซมิโร่และก็ลุคชอนะครับ บาเยิร์นมิวนิกเป็นกอริสกากับแซดกานาเบียคนและก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นในส่วนของกราเบียลเชซุสกับซินเซนโกนะครับ ทางฝั่งอินเตอร์มิลานก็มีในส่วนของบาเรล่าทุกคนและก็ฮาดาโนวิกนะครับ และต่อมาในส่วนของโมนาโกทุกคนนำทัพโดยโฟฟาน่าและก็เอมโบโลนะครับปิดท้ายด้วย เอ ซี มิลานก็คือเรบิกและเบนเนเซอร์นั่นเองนะครับอันนี้คือสิบหกนักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างหรือว่ามีใครอยากเหมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและอีเวนต์การแจกฟรีที่มีการเปลี่ยนแปลงก็นี่นะทุกคน น่าจะเป็นอีเวนต์ของการแจกฟรี eFootball Point นะทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้และก็การแจกฟรีในส่วนของ จี พี นะทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนมาทำการยืนยันให้แล้วกันนะครับว่านักเตะของแพ็คแปดสโมสรสิบหกนักเตะของเวอร์ชันสองหรือว่า volume ที่สองนะครับมีใครกันบ้างก็ตามนี้เลยนะครับอยากได้ใครกันบ้างหรือว่ามีใครอยากเหมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ